เดี๋ยวที่ว่าชาวอนิเมะทุกท่านนะครับผมสำหรับการแนะนำอนิเมะแนวพระเอกเทพต่างโลกนั่นเองก็เรียกว่าเป็นการจัดอันดับอนิเมะพระเอกต่างโลกที่ผมชอบมากที่สุดนะครับผมใครที่ชอบอนิเมะเรื่องไหนเป็นพิเศษก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้ซึ่งผมก็จัดอันดับมาทั้งหมดสิบเรื่องด้วยกันเรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะตัดสินใจได้ยากมากเลยว่าจะเอาเรื่องไหนเรียงอยู่อันดับที่เท่าไหร่นะครับและนี่ก็ทำตามคำขอที่มีคนขอให้แนะนำอนิเมะแนวต่างโลกเอาไว้ด้วยเดี๋ยวเป็นการไม่เสียเวลาในตอนนี้เราก็มากับอนิเมะเรื่องแรกของเรากันเลย สำหรับอนิเมะเรื่องแรกของเราก็มากับอนิเมะเรื่อง Drifter สงครามผ่ามิติก็เป็นอนิเมะที่มีทั้งหมด สิบสาม ตอนจบแล้วก็มี โอ วี เอ อีกหนึ่งตอนนะครับเป็นอนิเมะซับไทยแนวต่างโลกที่เขาจะรวบรวมเอาผู้กล้าแต่ละยุคเอามาไว้อยู่ในโลกแห่งนี้เพื่อที่จะต่อสู้กันนั่นเองซึ่งอนิเมะเรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งอนิเมะที่ผมค่อนข้างจะชอบมากเลยนะครับแต่เสียดายที่ว่ามันไม่ทำอนิเมะต่อทำแค่อนิเมะมาโปรโมทมังงะเท่านั้นเองเรียกได้ว่าหายไปค่อนข้างที่จะหลายปีแล้วทีเดียวและจุดเด่นสำหรับอนิเมะเรื่องนี้คงขาดไม่ได้กับความดิบเถื่อนของมันและความกวนตีนของพระเอกนะครับซึ่งผู้กล้าที่ถูกอัญเชิญมายังโลกนี้แต่ละคนก็เรียกได้ว่ามีตำแหน่งใหญ่โตแตกต่างกันไปมันก็เลยทำให้พวกเขานั้นมีอีโก้เฉพาะตัวแต่ว่าพวกเขาก็ต้องรวมกลุ่มกันเพื่อที่ต่อสู้เป็นอีกหนึ่งอนิเมะที่ใครไม่เคยดูลองหาดูได้นะครับโดยเรื่องราวของอนิเมะเรื่องนี้จะพูดถึงในปีคศหนึ่งพันหกร้อย ในสงครามทุ่งเซกิกาฮาระในตอนนั้นกองทัพของพระเอกนั้นโดนศัตรูล้อมเอาไว้นำมาทำให้พระเอกของเราเสียสละตัวเองเพื่อจะถ่วงเวลาและให้แม่ทัพนั้นหนีออกไปจากที่นี่ได้ซึ่งการสละชีวิตของเขาในครั้งนี้มันทำให้เขานั้นได้ถูกส่งไปยังต่างมิติและในการมาต่างโลกในครั้งนี้เขาก็ได้เจอกับวีรบุรุษจากช่วงเวลาต่างๆที่แต่ละคนนั้นต่างตายกันทั้งหมดแล้วก็ถูกส่งมายังโลกใบนี้แถมในโลกนี้ก็เป็นโลกแห่งแฟนตาซีที่มีเผ่าเอลฟ์ด้วยนะใครที่อยากติดตามดูอนิเมะเรื่องนี้ก็ลองหาดูได้นะครับเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งอนิเมะที่ผมไม่อยากให้พลาดจริงๆส่วนอนิเมะเรื่องต่อมาก็มากับอนิเมะเรื่องบันทึกสงครามของยายเผด็จการสำหรับอนิเมะเรื่องนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งอนิเมะที่ตัวเอกนั้นท้าทายพระเจ้าก็เลยโดนพระเจ้าลงโทษนะครับแต่ถึงอย่างนั้นก็เป็นอีกหนึ่งอนิเมะที่พระเอกค่อนข้างจะเทพแล้วก็ค่อนข้างจะสนุกมากเลยทีเดียวเพราะว่าเนื้อเรื่องมันค่อนข้างจะเข้มข้นนั่นเองเรื่องราวของอนิเมะเรื่องนี้จะพูดถึงพระเอกของเราที่เขานั้นเป็นมนุษย์เงินเดือนธรรมดาคนหนึ่งแต่ทว่าด้วยการทำงานที่โหดร้ายของเขามันจึงทำให้เพื่อนร่วมงานไม่ค่อยชอบขี้หน้าเขาสักเท่าไหร่ที่เขานั้นไล่คนอื่นออกเป็นว่าเล่นเรียกได้ว่าทำร้ายจิตใจจนยับเยินจนกระทั่งวันหนึ่งเขานั้นก็ได้ถูกแก้แค้นโดยที่เขานั้นถูกผลักให้ตกไปในรางรถไฟซึ่งตัวเขานั้นไม่มีความเชื่อเกี่ยวกับพวกเทพเลยแถมพอเขาได้เจอกับเทพเขาก็ยังไม่ศรัทธาซะงั้นเพราะฉะนั้นเทพก็เลยจับพระเอกมาเจอบททดสอบสุดมหาโหดที่เขานั้นต้องผ่านมันไปให้ได้เรียกได้ว่าเทพจะทำให้เขานั้นเชื่อในพลังของเทพให้ได้นั่นเองเป็นอีกหนึ่งอนิเมะที่ค่อนข้างสนุกมากนะครับเนื้อเรื่องค่อนข้างจะดีผ่านกับอนิเมะเครียดๆมาสองเรื่องแล้วมากับอนิเมะสบายๆบ้างนะครับกับอนิเมะเรื่องฮาตาราคุมาโอซามะผู้กล้าซึมซ่ากับจอมมารสู้ชีวิตสำหรับตอนนี้เราก็มาถึงอนิเมะอันดับที่แปดแล้วอนิเมะเรื่องนี้เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งอนิเมะที่ผมค่อนข้างจะชอบมากเลยทีเดียวด้วยเนื้อเรื่องที่ไม่ได้ดูยากแถมยังมีมุกฮาๆให้เราทั้งเรื่องต่างหากแล้วในตอนนี้ก็มีทั้งหมดอยู่สองซีซั่นแล้วด้วยก็จะมีซีซั่นที่สองเรียกได้ว่าค่อนข้างจะนานเลยทีเดียว แถมในเวอร์ชันของนิยายก็ได้จบลงไปแล้วด้วยใครที่อยากตามเรื่องราวของอนิเมะเรื่องนี้ก็ลองหาดูได้นะครับเรื่องราวของอนิเมะเรื่องนี้จะพูดถึงอีกเพียงก้าวเดียวเท่านั้นจอมมารซาตานคนนี้ก็จะครอบครองโลกนี้ได้สำเร็จแต่ทว่าเขานั้นกลับถูกโค่นล้มโดยผู้กล้าเสียก่อนนั่นทำให้จอมมารคนนี้กระเสือกกระสนหนีมายังโลกต่างมิติและนั่นก็ทำให้เขามาลงเอยที่เมืองซาซาสึกะจังหวัดโตเกียวประเทศญี่ปุ่นและหลังจากที่เขามายังโลกใบนี้เรียกได้ว่าพลังเวทที่เขามีนั้นมันก็ได้หายไปเกือบจะหมดแถมตัวเขาก็ได้กลายเป็นเพียงมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งที่ไม่พิเศษพิโสอะไรนั่นมันจะทำให้เขาพลิกชีวิตหางานทำเพื่อที่จะเลี้ยงชีวิตของพวกเขานั่นเองแถมผู้กล้าที่ตามมาก็ยังได้กลายเป็นโอเปอเรเตอร์ต่อสู้กับพิษเศรษฐกิจของญี่ปุ่นและเมื่อทั้งสองคนนี้ได้มาเจอกันอีกครั้งเรื่องราวจะเป็นยังไงก็สามารถติดตามได้ตัวอนิเมะนะครับระหว่างสุดยอดโอเปอเรเตอร์แล้วก็สุดยอดพนักงานแมคโดนัลล์นะครับอนิเมะที่ค่อนข้างจะฮาอีกหนึ่งเรื่องเลยทีเดียวส่วนอนิเมะเรื่องต่อมาก็มากับอนิเมะเรื่อง Log Horizon รวมพลคนติดอยู่ในเกมสำหรับภาคที่สามของอนิเมะเรื่องนี้ผมคิดว่าจะไม่ได้ดูแล้วนะแต่สุดท้ายก็ได้ดูจนได้เรียกได้ว่ามันค่อนข้างจะมีเรื่องดราม่าอยู่นิดหน่อยเรื่องราวของอนิเมะเรื่องนี้จะพูดถึงภายหลังการอัปเดตเกม เอ็ม เอ็ม โอ ยอดฮิตอย่างเกม Undertale ในเวอร์ชันที่ สิบสองนำมาทำให้เกมเมอร์กว่า สามหมื่น ชีวิตเข้าไปติดอยู่ในเกมโดยไม่ทราบสาเหตุเรื่องราวจะเล่าถึงชายหนุ่มที่มีชื่อว่าชิโรเอะเขาเป็นหนึ่งในผู้โชคร้ายที่ติดอยู่ในเกมและต้องเอาชีวิตรอดไปพร้อมกับเพื่อนสนิทของเขาอย่างนาโอซุกุกับ assassin สาวที่เพิ่งได้เจอกันอย่างอากาซึกิพวกเขานั้นต้องร่วมกันฝ่าฟันปัญหาต่างๆของโลกนี้และพยายามหาวิธีกลับไปยังโลกใบเดิมให้ได้ก็เป็นอนิเมะอีกหนึ่งเรื่องที่เนื้อเรื่องค่อนข้างจะดีมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องการต่อสู้การวางแผนหรือเศรษฐกิจอะไรต่างๆเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งอนิเมะที่เนื้อเรื่องค่อนข้างจะครบรสมากๆซึ่งนั่นมันก็เป็นดาบสองคมเพราะว่าอนิเมะเรื่องนี้ดูยากนิดหน่อยนะครับแต่สำหรับคนที่ชอบเนื้อเรื่องเรียกได้ว่าคงชอบอนิเมะเรื่องนี้มากเลยทีเดียว ส่วนเรื่องต่อมาอนิเมะอันดับที่หกเรียกได้ว่ามาถึงครึ่งเรื่องแล้วนะสำหรับอันดับนี้ผมก็จะจัดให้เกรดเป็นอนิเมะที่จัดอยู่ในอันดับที่หกของคลิปนี้นะครับซึ่งอนิเมะเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะมีเนื้อเรื่องที่ค่อนข้างจะครบรสเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสงครามการเมืองหรือเรื่องราวของแฟนตาซีแต่ทว่าพวกพระเอกนั้นก็ไม่ได้มีพลังเวทมนต์อะไรแต่ทว่าเขากลับมีกระสุนปืนที่สามารถจัดการได้ทุกอย่างตั้งแต่มนุษย์ยันมังกรเลยทีเดียวเรียกได้ว่าพอเอาวิทยาการของมนุษย์เข้าไปยังต่างโลกพวกเวทมนต์ก็กลายเป็นขี้เล็บไปเลยทีเดียวเรื่องราวของอนิเมะเรื่องนี้จะพูดถึงในเมืองโตเกียวที่อยู่มาวันหนึ่งก็ได้มีประตูเชื่อมไปยังโลกต่างมิติปรากฏขึ้นมาแถมในตอนนั้นเองมันก็ได้มีสัตว์ร้ายและนักรบออกมาจากประตูนั้นทำร้ายเข่นฆ่าผู้คนในบริเวณนั้นนั่นมันทำให้พระเอกของเราที่เขานั้นเป็นกองกำลังป้องกันตัวเองของญี่ปุ่นที่บังเอิญอยู่ในเหตุการณ์นั้นเข้าไปช่วยเหลือประชาชนและหลังจากเหตุการณ์นั้นเองมันจะทำให้เขาได้รับคำยกย่องเป็นอย่างมากแถมยังถูกจัดตั้งให้เป็นทูตเจรจากับคนพื้นเมืองและเข้าไปยังโลกต่างมิติเพื่อตอบโต้กับอาณาจักรที่บ้าอำนาจนั่นเองเป็นอนิเมะซับไทยอีกหนึ่งเรื่องที่ค่อนข้างจะสนุกมากเลยนะครับถ้าว่ามีเวอร์ชันของพากย์ไทยเรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะเป็นอนิเมะที่ดูได้แบบเพลินๆเลยทีเดียวส่วนอนิเมะอันดับที่ห้าของเราก็มากับอนิเมะเรื่อง tsuki ga michibiku isekai douchuu จันทรานำพาสู่ต่างโลกเป็นอนิเมะที่มีทั้งหมดสิบสองตอนจบนะครับเรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะอัดแน่นมากเลยกับเวอร์ชันของอนิเมะนะเวอร์ชันของมังงะเรียกได้ว่าตั้ง สี่สิบห้าสิบ ตอนกว่าจะจบภาคแรกใครที่อยากหาดูแบบเต็มอรรถรสสามารถหาอ่านมังงะได้นะแต่ว่าต้นฉบับมันมาจากนิยายนะครับผมเรื่องราวของอนิเมะเรื่องนี้จะพูดถึง มิซูมิมาโคโตะเด็กหนุ่มมัธยมปลายที่ถูกเทพอัญเชิญไปยังต่างโลก แล้วเทพที่อัญเชิญเขาไปนั่นก็คือซึคุโยมิ เขานั้นถูกเรียกเพื่อไปเป็นผู้กล้าที่ต่างโลก แต่ทว่าพอเทพธิดาได้เห็นหน้าตาของเขากลับไม่ชอบหน้าตาที่อุบาทชาติชั่วของพระเอกนั่นจึงทำให้เทพธิดาคนนี้สาปให้พระเอกสามารถคุยกับปีศาจได้แถมยังส่งเขาไปยังขอบโลกที่เป็นศูนย์รวมของพวกปีศาจอาศัยอยู่กันเรียกได้ว่าอย่ามาอยู่รวมกับพวกมนุษย์เด็ดขาดหน้าตาอย่างนี้ไปอยู่กับพวกปีศาจไป และนั่นมันจะทำให้สุโคโยมิรู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมาก จึงตามมาช่วยพระเอก แต่ว่าเขานั้นก็ทำได้เพียงแค่มอบพรให้กับพระเอกเท่านั้น และนี่ก็เลยได้กลายเป็นเรื่องราวการเดินทางบทใหม่ของผู้กล้าที่เทพธิดาไม่สนใจ หรือเทพธิดาทอดทิ้งนั่นแหละใครที่อยากติดตามอนิเมะเรื่องนี้ก็ลองหาดูได้นะครับเป็นอีกหนึ่งอนิเมะที่เนื้อเรื่องค่อนข้างจะดีนะสำหรับผมอะเรียกได้ว่าเป็นอนิเมะแฟนตาซีที่ค่อนข้างจะเนื้อเรื่องเข้มข้นเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นเรื่องการบริหารหรือเรื่องเศรษฐกิจ ถ้าอ่านในมังงะค่อนข้างที่จะมาครบทุกรสเลยนะครับส่วนอนิเมะอันดับที่ สี่ ของเราก็มากับอนิเมะเรื่อง Overlord จอมมารพิชิตโลก ก็เป็นอีกหนึ่งอนิเมะที่พระเอกค่อนข้างจะกาวอีกหนึ่งเรื่องเลย แต่ว่าเนื้อเรื่องนั้นกลับเข้มข้นแบบสุดๆเลยทีเดียว ในตอนนี้ภาคใหม่ก็เพิ่งจบไปแบบสดๆร้อนๆแล้วผมนั้นก็อยากดูภาคต่อแบบใจจะขาดเลย แต่ว่าก็คงรออีกยาวนานเลยทีเดียว เรื่องราวของอนิเมะเรื่องนี้จะพูดถึงในปีคศ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก ในตอนนั้นมันได้มีเกม อาร์ พี จี โลกเสมือนอย่างเกม Yggdrasil ซึ่งเกมนี้เป็นเกมที่ค่อนข้างจะโด่งดังเป็นอย่างมากเลย แต่ทว่าอยู่มาวันหนึ่ง มันก็ต้องปิดเซิร์ฟเวอร์ลงไปนั่นมันทำให้พระเอกของเราอย่างโมมอนกะเขานั้นมีความทรงจำดีๆกับเกมนี้ค่อนข้างที่จะมาก เพราะฉะนั้นเขาจึงตัดสินใจอยู่กับเกมนี้จนวินาทีสุดท้าย แต่ทว่าเมื่อเวลาเขาดาวถึงศูนย์เขากลับไม่ถูกดีดออกไปจากเซิร์ฟเวอร์ พร้อมกันนั้น พวก เอ็น พี ซี ก็เริ่มมีความรู้สึกนึกคิดเป็นของตัวเอง แถมออกมาจากนอกกิลด์แล้ว เขายังได้พบว่าดินแดนที่กิลด์ของมันตั้งอยู่นั้น มันคือที่ไหนวะเนี่ย นี่มันก็เลยได้กลายเป็นการผจญภัยบทใหม่ของพระเอกของเราที่ต้องสืบให้ได้ว่าเขานั้นมายังโลกใบนี้ได้ยังไง โลกใบนี้มันคืออะไรกันแน่ มันไม่มีอยู่ในเกมเลย หรือว่าเป็นอัปเดตใหม่วะเนี่ย ใครที่อยากติดตามอนิเมะเนื้อเรื่องดีๆโหดๆก็ลองอนิเมะเรื่องนี้ไปดูได้เลยนะครับ ส่วนอนิเมะในอันดับที่ สาม ของผมก็มากับอนิเมะแฟนตาซีจ๋าๆเลยนะครับกับอนิเมะเรื่อง No Game No Life สำหรับ สาม อันดับนี้ผมคิดไม่ออกเลยว่าจะให้อันดับไหนอยู่อันดับ หนึ่ง อันดับ สอง นะครับเพราะว่าผมชอบมากๆทั้ง สาม เรื่องเลยทีเดียวอนิเมะเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอนิเมะที่เนื้อเรื่องค่อนข้างจะดีมากๆแถม lore ของเรื่องค่อนข้างจะดีอีกด้วยใครที่ดูจบทั้งภาค Zero แล้วก็ภาคปกติภาคซีรีส์เรียกได้ว่าหลายๆคนอยากให้มันมีภาคต่อภาคสองออกมาสักทีนะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าทำไมภาคสองมันก็ไม่ยอมมาสักทีผมก็รอค่อนข้างจะนานแล้วด้วยนะเนี่ยเรื่องราวของอนิเมะเรื่องนี้จะพูดถึงโซระผู้ที่มีปัญหาด้านการสื่อสารกับคนอื่นอย่างร้ายแรงเลยทีเดียว และก็ชิโร่คนน้อง เธอนั้นเป็นโรคหวาดกลัวคนอื่น นั่นมันทำให้ทั้งคู่เก็บตัวออกจากสังคมหลีกเลี่ยงปัญหา แต่ทว่าฝีมือในการเล่นเกมของทั้งคู่นั้นกลับเก่งกาจหาใครเทียบเทียมไม่ได้เลยทีเดียว จนพวกเขานั้นได้ถูกขนานนามว่าคูฮาคุ ความเก่งกาจของพวกเขาถูกขนานนามว่าแม้จะใช้กลโกงยังไงก็ตาม หรือได้เปรียบขนาดไหนก็ไม่สามารถเอาชนะทั้งคู่ได้จนกระทั่งวันหนึ่งสองพี่น้องคู่นี้ก็ได้รับสารทารบจากคนที่ไม่ระบุชื่อแล้วเกมนั้นก็เป็นแค่เกมหมากรุกออนไลน์ธรรมดา แต่ทว่าเมื่อสองพี่น้องคู่นี้ได้เข้าไปเล่นแล้ว ก็รู้ได้เลยว่าคู่ต่อสู้ที่พวกเขากำลังเผชิญนั้นไม่ธรรมดาเลยทีเดียว แต่ว่าเมื่อสองพี่น้องคู่นี้ร่วมมือกัน ก็ไม่มีอะไรที่พวกเขานั้นไม่สามารถเอาชนะได้ และเมื่อทั้งคู่ชนะเกมนั้นมาได้ ทั้งคู่ก็ถูกส่งมายังต่างโลก เป็นโลกที่ทุกอย่างถูกตัดสินกันด้วยเกม และพวกเขาก็ถูกอัญเชิญมาเพื่อช่วยเหลือเผ่ามนุษย์ที่ตอนนี้โดนเผ่าอื่นๆตบซะยับเยินเลยทีเดียว เรียกได้ว่าไม่ว่ามนุษย์จะสู้กับใครก็ไม่สามารถชนะใครได้นะครับพวกพระเอกก็เลยเป็นความหวังที่ถูกส่งมากอบกู้เผ่ามนุษย์นั่นเองก็เป็นอนิเมะ comedy แฟนตาซีแบบจ๋าๆหนึ่งเรื่องที่ผมค่อนข้างจะชอบมากนะครับส่วนอนิเมะอันดับที่สองผมที่จริงผมอยากให้อยู่อันดับหนึ่งเลยนะแต่ถ้าว่าอนิเมะเรื่องนี้มันมีบางตอนที่ผมค่อนข้างจะเบื่อนั่นเองกับอนิเมะเรื่อง Re:Zero ซึ่งตรงที่ผมค่อนข้างจะเบื่อนั่นก็คือการย้อนไปย้อนมาที่มันค่อนข้างจะมากในบางตอนนะครับแต่โดยรวมแล้วอนิเมะเรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งอนิเมะที่ผมค่อนข้างจะชอบมากเลยทีเดียวตอนนี้ก็มีอยู่ทั้งหมดสองซีซั่นแล้วแถมซีซั่นที่สองพระเอกของเราก็ค่อยๆมีความสามารถขึ้นมาเรื่อยๆนะครับสำหรับอนิเมะเรื่องนี้พระเอกก็คงเก่งด้วยความที่เขานั้นไม่มีวันตายเรียกได้ว่าถ้าตายก็ย้อนเวลากลับมาแถมยังได้รู้อนาคตทั้งหมดเขาก็เลยสามารถผ่านอุปสรรคต่างๆได้อย่างง่ายดายนั่นเอง เรื่องราวของอนิเมะเรื่องนี้จะพูดถึงนัตสึกิซูบารุเขาเป็นคนที่มีนิสัยไม่ค่อยชอบเข้าสังคมแต่ทว่าอยู่มาวันหนึ่งพระเอกของเราก็ถูกส่งไปยังต่างโลกแบบงงๆเลยทีเดียวเรียกได้ว่าไม่ต้องตายไม่ต้องอะไรเลยแค่กระพริบตาก็ถูกส่งมายังต่างโลกแถมหลังจากที่เขามายังโลกนี้ไม่นานเขาเกือบถูกฆ่าแต่ทว่าเขาก็ได้เด็กสาวคนหนึ่งมาช่วยเขาเอาไว้และเธอคนนั้นก็มีชื่อว่าเอมิเลียหญิงสาวผู้ที่เข้าสมัครเป็นผู้ปกครองอาณาจักรแห่งนี้ซึ่งพระเอกของเราก็อยากตอบแทนบุญคุณเขาก็เลยพยายามช่วยเธอแต่ทว่าอนาคตที่เขาต้องเจอนั้นนั่นก็คือการตายของเด็กสาวคนนี้และตัวเขาเองและหลังจากที่เขาตายเขากลับมายังจุด checkpoint นั่นมันทำให้เขาได้รู้ว่าเขานั้นสามารถย้อนเวลาได้ในตอนที่เขาตายนั่นเองนั่นมันทำให้เขาเลือกที่จะใช้พลังนี้เพื่อช่วยเด็กสาวคนนี้ให้ได้นั่นเองเรียกได้ว่าตัดสินใจค่อนข้างจะยากมากเลยนะครับกับอนิเมะอันดับที่หนึ่งเนี่ยว่าผมค่อนข้างจะชอบมากเลยในเรื่องค่อนข้างจะเข้มข้นและกดดันมากๆส่วนอนิเมะอันดับหนึ่งของเราก็คืออนิเมะเรื่องมูโชคุเทนเซเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพสำหรับเหตุผลที่เอาอนิเมะเรื่องนี้มาอยู่อันดับหนึ่งก็เป็นอนิเมะที่ค่อนข้างที่จะแฟนตาซีแบบจ๋าๆแฟนตาซีจริงๆนะครับเรียกได้ว่าเป็นอนิเมะอิเซไกที่พระเอกนั้นต้องผจญภัยในโลกแฟนตาซีแถมเรายังได้เห็นวิวัฒนาการของพระเอกตั้งแต่เป็นเด็กน้อยจนโตเป็นผู้ใหญ่เลยทีเดียวแถมในภาคสองนี้พระเอกของเราก็โตจนเข้ามหาลัยได้แล้วนะครับที่สำคัญพระเอกของอนิเมะเรื่องนี้ก็ไม่ได้เก่งกาจเกินไปและเหตุผลที่เขาเก่งกาจได้นั่นก็คือการพยายามฝึกฝนตัวเองนั่นเองเรียกได้ว่าพอเขาเกิดมายังโลกใบนี้เขาก็พยายามพัฒนาตัวเองเพื่อที่ไม่ให้ตัวเองกลับไปเป็นเหมือนชาติที่แล้วนะครับเรื่องราวของอนิเมะเรื่องนี้จะพูดถึงนิดอายุ สามสิบสี่ ปีเขานั้นเป็นคนที่ไม่มีงานทำแถมยังเป็นฮิคิโคโมริแต่ว่าในงานวันศพพ่อแม่ของเขานั้นด้วยความเอือมระอาจากทางญาติๆนำทำให้เขาถูกไล่ออกจากบ้านแต่ว่าหลังจากที่เขาออกมาได้ไม่นานเขาก็ถูกรถบรรทุกชนจนเสียชีวิตทว่าพอเขาลืมตาตื่นขึ้นมาอีกทีเขาก็ได้พบว่าตัวเองนั้นกลับชาติมาเกิดใหม่ในร่างของเด็กทารกในโลกแห่งดาบและเวทมนต์ซะแล้วและจากชายที่ใช้ชีวิตเสเพอย่างกับเศษสวะและเมื่อเขาได้รับโอกาสใหม่เขาจึงสาบานกับตัวเองว่าเขาจะจริงจังกับชีวิตนี้ให้แตกต่างจากในชาติที่แล้วในฐานะรูเดียสเกเลตก็เป็นอีกหนึ่งอนิเมะประจนภัยที่ค่อนข้างสนุกมากอีกหนึ่งเรื่องเลยนะครับใครไม่เคยดูลองหาดูได้เลย และนี่ก็จบไปกับการจัดอันดับอนิเมะต่างโลกที่ผมชอบที่สุดนะครับผมเรียกได้ว่าตัดสินใจไม่ถูกเลยว่าจะเอาอนิเมะเรื่องไหนมาอยู่หน้ามาอยู่หลังแต่อนิเมะต่างโลกที่ผมชอบมากที่สุดก็จะประมาณนี้แหละใครที่มีอนิเมะต่างโลกที่ชอบเรื่องไหนก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับผมที่แตกต่างจากผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วใครที่ชอบอย่าลืมกดติดตามด้วยจะได้เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับตอนนี้ไปแล้วเจอกันในคลิปหน้าบาย